สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูขนมหวานมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือเมนูแพนเค้กบอลนะคะ เราจะใช้ตัวแป้งแพนเค้กธรรมดาเนี่ยมาเปลี่ยนให้เป็นแบบรูปแบบแบบทรงกลมๆ ไม่ใช่แบบแบนๆธรรมดาที่เราเคยทำแล้ว แค่นี้ก็น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและก็ขั้นตอนในการทำกันเลยค่ะ ค่ะ เรามาดูวัตถุดิบในการทำแพนเค้กบอลกันเลยนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยค่ะ แป้งแพนเค้กสำเร็จรูป นมรสจืด ไข่ไก่ค่ะ ส่วนผสมที่เหลือนะคะ จะเป็นไส้ของแพนเค้กเรานะคะ เริ่มด้วยพีนัทบัตเตอร์ค่ะ หรือว่าเนยถั่ว น้ำผึ้งค่ะ หรือว่าจะใช้เป็นเมเปิลไซรัปก็ได้ แยมสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลตชิพ และกล้วยหอมค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีในการทำกันเลยนะคะโอเคค่ะ ตอนนี้เรามาดูวิธีในการทำแพนเค้กบอลกันเลยนะคะ แนนจะเริ่มด้วยแป้งแพนเค้กนะคะ แนนใช้แป้งสำเร็จรูปค่ะ ใส่ลงไปเลย ก็เดี๋ยวเราจะใส่นมลงไปก่อน อันนี้เขาทำมาให้อยู่แล้วนะคะ ก็จะมีอยู่ที่ข้างกล่องอยู่แล้ว อัตราส่วนนะคะ เดี๋ยวแนนจะให้ไปอีกทีค่ะ คนให้มันเริ่มเข้ากันก่อนนะคะสำหรับตัวแป้งแนนร่อนมาแล้วนะคะ ฮึบ จะเหนียวนิดนึง เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปจ้า หรือว่าถ้าใครมีโบว์ที่ใหญ่กว่านี้ใส่ลงไปพร้อมนมก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันคนให้เข้ากันค่ะง่ายๆเลยตัวนี้ มันเป็นแป้งสำเร็จรูปอยู่แล้วเราไม่ต้องผสมอะไรเยอะโอเค ใส่นมที่เหลือเลย สำหรับตัวแพนเค้กบอลนะคะ เดี๋ยวแนนจะใช้ตัวเครื่องทำทาโกยากินะคะ เป็นตัวทำให้มันกลม อันนี้แนนขอผสมแป้งก่อน โอเค ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราคนให้เข้ากันเสร็จใช่ปะคะ เราไปพักไว้ในตู้เย็นสักประมาณ สิบห้า นาทีก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาทำตัวแพนเค้กบอลกันเลยนะคะ อันนี้เป็นเครื่องทำทาโกยากินะคะ สำหรับแป้งแพนเค้กแนนใส่ตัวหัวบีบไว้แล้ว มันจะได้บีบง่ายๆหน่อย ถ้าเราใช้ช้อนตักค่อนข้างที่จะยากนิดนึง โอเค ทีนี้เราก็ทาเนยนะคะ ให้ทั่ว แนนจะทำให้ยังไม่เต็มทุกช่องนะคะ เผื่อเรากลับไม่ทัน กลับด้านไม่ทัน นี่เราทาแค่เฉพาะที่เราจะทำก็พอ เปิดไฟแค่อ่อนๆก็พอนะคะ เพราะว่าถ้าแรงเกินไปใช่ป่ะ ด้านขอบนอกเนี่ยค่อนข้างที่จะได้สีแบบไหม้ไปแล้ว แต่ว่าด้านในเนี่ยแป้งเรายังไม่สุกเลย ทีนี้เราก็บีบลงไปเลยค่ะ ให้ไม่ต้องเต็มนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมาอีกหน่อยนึง เอาแค่ประมาณนี้พอ ให้ยังเหลือพื้นที่อีกนะคะ โอเค ประมาณนี้ ส่วนอันนี้จะเป็นไส้ที่แนนจะใส่ตรงกลางนะคะ ใครชอบเป็นอย่างอื่นเนี่ย เป็นช็อกโกแลตนูเทลล่าก็ได้ เอามาใส่เพิ่มได้ค่ะ แล้วแต่ชอบเลย เดี๋ยวแนนขอรอให้ตรงนี้มันเริ่มสุกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ ค่ะ เมื่อรอบ เออ เมื่อรอบๆของตัวแป้งแพนเค้กนะคะ เริ่มสุกแล้วเนี่ย เราจะเห็นมันจะเป็นแบบ เนี่ย ไตๆ เริ่มสุกแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ไส้ตรงกลางนะคะ อันนี้เลือกเลย แล้วแต่ชอบเลยค่ะ เป็นกล้วยก็ได้ค่ะ จะเป็นกล้วยช็อกโกแลตก็ได้ ถ้าไส้ที่เป็นน้ำๆอันนี้อาจจะ แบบด้านยากนิดนึงนะคะ นี่ จะใส่กล้วยช็อกโกแลต ไฟเราเปิดไม่ต้องแรงมากนะคะ ถ้าแรงมากเดี๋ยวอย่างที่แนนบอกก็คือขอบมันจะสีได้ซะก่อนแล้วด้านในมันจะยังไม่สุก โอเค ประมาณนี้ เห็นไหมถ้าเราใส่เยอะไปเนี่ยจะปูดขึ้นมาเยอะแบบนี้ เป็นแยมสตรอเบอรี่ค่ะ ที่แนนบอกว่าแล้วแต่ชอบเลยชอบอันไหนเอามาใส่ได้ทั้งนั้น หรือว่าถ้าใครจะชอบแบบเพลนๆแล้วไปราดน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใส่ไส้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามากลับด้านกันค่ะ รอให้มันสุกกว่านี้อีกนิดนึง เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็จะเริ่มกลับด้านได้แล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวน่าจะใส่แป้งเพิ่มไปหน่อยนะคะ มันไม่ค่อยเหมือนทาโกะนะที่มันจะกลับด้านได้เลยอะ่ะ อันนี้เราจะใส่แป้งเพิ่มค่ะ ค่อยๆกลิ้งไปทีละด้าน เดินขึ้นมา เติมแป้งลงไป ไม่ต้องเยอะมากนะคะ อันนี้น่าใส่เยอะไปนิดนึง แล้วเราก็ค่อยๆกลับเรื่อยๆนะคะ ให้มันเป็นบอล ลูกก็ค่อนข้างที่จะใหญ่นิดนึง เดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวแนนจะกลับด้านอีกรอบนะคะ จะกระเถิบมาอีกรอบนึง แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำให้เต็มวงเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาจัดจานกันค่ะ อันนี้ค่อนข้างใจเย็นนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟแรงใช่ป่ะ ด้านในมันอาจจะไม่สุก แล้วก็สีมันอาจจะเกิน จะเกินไป แล้วก็มันจะทำให้ตัวแพนเค้กของเราใหญ่ขึ้นด้วยค่ะ โอเค เดี๋ยวแนนขอไปทำให้ครบเต็มวงก่อนนะคะ ให้เป็นบอลก่อน เดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับแพนเค้กบอลของเรานะคะ หน้าตาจะน่าทานแบบนี้เลย แล้วก็ทานคู่กับน้ำผึ้งหรือว่าจะเป็นเมเปิลไซรัปก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ถ้าใครอยากลองทำเมนูนี้นะคะ สามารถเข้าไปดูวัตถุดิบแบบละเอียดหรือว่าวิธีทำแบบละเอียดได้นะคะ ที่เว็บไซต์ของเราค่ะ ที่ food travel dot t v ค่ะ สำหรับวันนี้แนนไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ